เปลี่ยนผ้าม่านเก่ายังไงให้สวยงามและขนาดเหมือนเดิมค่ะผ้าม่านเก่าที่บ้านนะคะทั้งเปื่อยทั้งขาดสีซีดฝุ่นจับหมดสภาพแล้วนะคะต้องการเปลี่ยนใหม่ค่ะง่ายๆเลยนะคะ
อยากรู้เรื่องผ้าม่าน สอบถามราคาผ้าม่าน ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับผ้าม่าน อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ
แค่วัดขนาดผ้าม่านเดิมค่ะทั้งความกว้างแล้วก็ความสูงนะคะหลังจากนั้นแจ้งจอยมาได้เลยค่ะจะประเมินราคาให้ฟรีนะคะแล้วจะช่วยแนะนำไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านจีบม่านตาไก่ม่านลอนม่านสอดแป๊บหรือแม้แต่ผ้าม่านคอกระเช้านะคะหลังจากนั้นเราก็มาเลือกสีผ้าม่านค่ะเลือกเนื้อผ้ากันนะคะชำระเงิน แล้วก็รอรับของที่บ้านกันได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะเอาไปแขวนแทนผ้าม่านเดิมได้เลยนะคะห้องเก่าจะดูสดใส ทันสมัยใหม่เอี่ยมขึ้นมาทันตาเห็นเลยค่ะ ข้อดีของการเปลี่ยนผ้าม่านใหม่นะคะข้อแรกเลยนะคะสะอาดทันสมัยแล้วก็ดูใหม่ค่ะ ข้อที่2ไม่มีกลิ่นเหม็นอับราดำฝุ่นมารบกวนสุขภาพของเรานะคะ ข้อที่3ผ้าม่านปัจจุบันค่ะมีให้เลือกกันหลากหลายมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าเนื้อเงาผ้าเนื้อด้านกัน UV และก็กันแสงได้ด้วยค่ะข้อสุดท้ายผ้าม่านปัจจุบันค่ะ ราคาถูกกว่าสมัยก่อนหลายเท่าตัวมากๆเลยนะคะทำให้เราสามารถเปลี่ยนผ้าม่านได้บ่อยโดยที่ไม่ต้องจ่ายในราคาแพงเหมือนเดิมค่ะ ถ้าสงสัยตรงไหนหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะโทรมาหาจอยได้เลยค่ะ 0870059845 นะคะ หรือจะมาปรึกษาที่ร้านได้เลยนะคะตั้งอยู่ที่ห้างซีคอนศรีนครินทร์ชั้น B1 ฝั่งโลตัสอยู่ในคลองถมค่ะ เปิดบริการ 11 โมงถึง 2 ทุ่มหยุดทุกวันอังคารนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอยกันด้วยนะคะแล้วเป็นกำลังใจกด Subscribe ติดตามกันค่ะจอยจะได้มีกำลังใจนะคะทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ดูกันบ่อยๆเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะมีเทคนิคดีๆเคล็ดลับดีๆหรือแม้แต่โปรโมชั่นดีๆค่ะในราคาเบาๆนะคะได้รู้ก่อนใครๆแน่นอนค่ะวันนี้จอยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ